สวัสดีครับ จะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin กันหน่อยนะครับผม ตอนนี้ Bitcoin นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะหลุดลงถึงแนวรับตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็น่าจะพรวดลงหลุดนะครับ รอบนี้นะครับน่าจะเป็น สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสทุบลงมานะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสองจุดสามหก ดอนะครับ ข้อโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจุดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โลตรงนี้จะมาถึงหรือเปล่า สามหมื่นเก้าพันหกร้อย หรือ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ก็ลุ้นรับ กันต่อนะครับ หวังว่าจะลงมาเทรนนี้เลยนะครับ โซนนี้ นะครับ หรือว่าคู่นี้นะครับ เป็นไปได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรารอรับกันดีกว่านะครับ รอรับกันเลย ถ้าเกิดลงมานะครับ ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ถ้าอยากปลายไส้ก็อยู่โซนนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย คิดว่านะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมนะ ผมคิดว่าพรวดนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ